โอเคแชทเรามาเช็คเอ่อข่าวหลุดสำหรับการเตรียมตัวในอาทิตย์ศุกร์เสาร์นี้แล้วกันนะโบว่าจะมีอะไรมาบ้างนะครับช่องแชท มาดูกันนะครับ ล่าสุดเนี่ยฟุตเชอร์ลีฟได้ปล่อยมานะว่าว่าสุดสัปดาห์นี้เนี่ย ตัวที่คาดการว่าอาจจะเข้ามาเพื่อเปลี่ยนแปลงทีมของคุณไปตลอดกาลโบ นำทัพโดย ซี อาร์ เซเว่น นะครับแฮร์รี่เคน เอ็มปาเป้นะครับวินิซิอุสเออร์ลิงบองฮาแลนด์นะสมิธซาร่า รวมถึงแถวล่างนะครับ ปลาหมึกย่างแถวล่างก็เดือดพอกันโบลีโอเนลเมสซี่นะจูดเบลลิงแฮมมูเซียล่าเดคเคนไรส์วาเวเด ไอทาน่าบอลมาตินะครับเตโอเอ็กนังเดสฟันไดและฟิมปง อันนี้เป็นเพียงแค่การคาดการณ์นะโบยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่านักเตะที่คุณเห็นอยู่ตรงหน้าจะ on pack นะใช้คำว่าเป็นการคาดการณ์แล้วกันโบก็เรียกได้ว่าทุกตัวเนี่ยก็คือ W Top Tier ของแต่ละ week ที่เขาปล่อยออกมาแหละพวกนี้คือตัวออกยากสัสๆนะครับผม ใครอยากได้อะไรอยากจับตัวไหนก็ สุดแล้วแต่ใจช่องแชทจะไขว่คว้าเลยโบ <laughs> เรียกได้ว่าศุกร์นี้เดือดอะผมบอกได้แค่นี้ศุกร์นี้คือเดือดเดือดไมจี เอ่อ รวมถึงมีอะไรมาอีกไหมผมขอเลื่อนดูก่อนละกันก็เห็นมีแต่คนพูดถึงรูปภาพรูปนี้เนาะไม่ได้มีคนพูดถึงเรื่องอื่นกันมาก เอ่อ ผมยังไม่เห็นรางวัล TOTS ในนี้เลยว่ะ ไม่มีอะไร โชดาวโคเซลูกับกิเทนี้ก็ดูไปแล้วเนาะ อืมฟุชเชอริฟไม่ได้อัพอะไรมากมายเลยว่ะลองดูที่ E A F C News สิ ว้าวรวมถึงมี promo ยูโรไอคอน bro ก็เหมือนเขาคาดการณ์ว่าจะมีทั้งฮีโร่แล้วก็มีไอคอนนะล่าสุดมีการปล่อยการ์ดดีไซน์มาแล้ว อันนี้ก็เป็นรูปของซีดินซีดานนะโบเป็นแค่การคาดการณ์นะครับไมจี รวมถึงมีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกไหม อ๋อแล้วก็มีรางวัล รางวัล futchamp นะครับโบจะเป็นหนึ่ง of สาม เก้าสี่บวกผมว่ายังไงก็ W อ่ะเปิดมาไงก็ W โบ อันนี้คือรางวัลของ rank สิบเอ็ด win นะ rank ห้าถ้าเกิดคุณได้เก้า win ก็ได้เหมือนกันมั้งใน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 ที่ผมหลุดมานะ เก้าสี่บวก ให้เลือกสามใบมันต้อง W สักใบแหละเอาจริงๆนะมันคงไม่ออกโกสามใบผมคิดว่า แล้วก็นี่เป็นการ์ดดีไซน์ของเอ่อ promo ยูโรที่จะมีในซัมเมอร์นี้นะครับแชทก็อีกเวลาอีกประมาณสักสามอาทิตย์นะครับทุกคนก็เดี๋ยวจะมาแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าอาจจะเป็น promo เรียกได้ว่าเกือบๆส่งท้ายแล้วผมไม่มั่นใจว่านี่จะเป็นฮีโร่หรือว่า player เขาขึ้นมาเป็นไอคอนกับฮีโร่โบสีน้ำเงินคือฮีโร่ แล้วสีขาวคือ ไอคอนนะครับผมมารอดูกันนะ อืม แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไร FC Pro เหรอ Champions League Final เป็นการ์ดมาแต่ว่าไม่รู้จะเป็นอะไร คาดการณ์ว่าเอ้ยจะเป็นเป็นจะเป็นเหมือนกาก้าปีที่แล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม last year ปีที่แล้วคือกาก้าก็คือนัดชิงของ eSport Champions League ใช่ไหม อือฮึ มีอะไรมาอีกไหมโบ ที่เราพอจะ ลองผมขอลองไปดูดองหน่อยแล้วกันโบ ดองก็เหมือนเดิม ดองก็พูดถึงการ์ดดีไซน์เหมือนกันนะครับ <laughs> What Official ดองบอกว่านี่คือ Official Card นะครับผม ว้าวทำไมมันมีสี่ดีไซน์อ่ะโบ ดองบอกว่าเป็นยูโรสองพันยี่สิบสี่ promo อันนี้จะเป็นการ์ดนักเตะเหรอ ว้าว ใช้คำว่า colorful โบ ใช้คำว่า colorful นะครับแชท ว้าว ผมว่า อี เอ ทำดีอย่างหนึ่งนะเว้ย ที่ทำให้ดีดีๆคือเลยแม่งแม่งจ้างแม่งจ้าง graphic design เก่ง อี เอ อ่ะ แม่งทำให้ของที่แบบว่าเป็นแค่แบบว่าดิจิตอลไฟล์ พี ดี เอฟ แม่งดูมีค่า แชทเห็นด้วยไหมว่า อี เอ แม่ง graphic design แม่งเก่งมากเลยนะเว้ย แม่งทำอะไรแบบทั้งที่มันก็จับต้องไม่ได้นะ แบบอุ้ยมันคืออะไรว่าจับต้องไม่ได้เป็นแค่ไฟล์ พี ดี เอฟ ให้เราแต่แบบว่าเรารู้สึกแบบหายกับมันเหลือเกินทั้งที่แบบว่ามันแค่แบบไอ้นี่เองอะ แค่รูปภาพอะ What the heck เอ่อมีอะไรอีกไหมที่น่าสนใจ อ๋อ นี่ไงแชท เขาบอกมาว่า รางวัล futchamp การ์ดแดงเนี่ย ก็คือ rank หนึ่งก็จะมีหนึ่ง of ห้าให้เลือก สาม ชุดนะครับ rank สองก็มีหนึ่ง of ห้า สองชุด rank สามมีหนึ่ง of สี่ให้เลือก สอง ชุด แล้วก็รวมถึงอ่า rank สาม rank สี่เหมือนกันนะครับ รวมถึง rank ห้า สิบเอ็ด win นะ one of three นะครับผม สอง ชุด แต่ว่า rank เก้า win เนี่ยให้เลือกอันหนึ่ง เอาง่ายๆคือถ้าเกิดคุณเล่นได้ เก้า win ขึ้นไปอ่ะ คุณได้เปิด เก้าสิบสี่ บวกแน่ๆ player pick บอกเลยนะครับทุกคน week นี้จะเป็น week ที่ sweaty ไหมสำหรับผม ผมมองว่า futchamp ตึงไม่ตึงมันอยู่ที่ หลาย ๆ อย่าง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 เอ่อที่เมืองไทยจะแบบว่าหน่วงไม่หน่วงเซิร์ฟหลุดไม่หลุดใช่ไหม แต่ผมมองว่าก็ ทำให้ดีที่สุดไมจีผมว่ามันอยู่ที่เราแหละว่าเราแบบว่าเล่นดีใน week นั้นหรือเปล่า แล้วก็ เดี๋ยวจะบอกช่องแชทว่าใครที่พลาดไปก็ไม่ต้องไปเครียดนะโบ เพราะว่าแบบ มันแจกแล้วครับ เพราะว่าต่อต่อให้คุณพลาดอันนี้นะ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็มี เอส บี ซี ปล่อยออกมาให้คุณทำอยู่ดี เอส บี ซี ที่มันจะได้รางวัลพวกเนี้ย เดี๋ยวมันก็ปล่อยมาให้คุณทำอยู่ดี เพราะว่า อี เอ มันไม่ทอดทิ้งคนที่ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น futchamp หรอกนะครับแชท ไม่ต้องห่วงโบ ต่อให้โบไม่ได้เก้า win สิบเอ็ด win ว่าไงโบก็เล่นอยู่ในเกมนี้ได้ ทุกอย่างถูกการพิสูจน์แล้วโบ ทุกอย่างพิสูจน์แล้วว่าถ้าเกิดเราเป็น menu grind เรามีหัวใจของ menu grind ยังไงเราก็ได้ไมจีนะครับ ไม่ต้องห่วง มันตึงทุก week อยู่แล้วโบ นั่นแหละแชท here we go dude อีกอย่างหนึ่งมันท้ายภาคแล้วโบ ผมอยากจะบอกของแชทว่าแบบอีกไม่ถึงสิบ week มันก็เกมมันก็จบแล้วครับแชท คุณจะได้ดีหรือว่าได้ไม่ดีในตอนนี้มันไม่ได้มีค่าอะไรมากมายแล้วครับแชทเพราะว่าเกมมันจะจบแล้วยังไงก็เล่นให้สนุกโบ แล้วก็ happy กับ menu grind ก็ได้โบ ไม่ต้องซีเรียสนะ ไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้น มันไม่ได้ทำให้เราเล่นเกมนี้ไม่ได้เลยรางวัล futchamp เนี่ย